สวัสดีครับ ผมเซลเคน
สวัสดีครับ ผมเซลเชียร์
จากเชียงใหม่ฮอนด้า เซ็นเฟสนะครับ วันนี้ครับเราจะมานำเสนอครับ City Turbo รุ่นใหม่ของเรานะครับ จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวให้เชียร์ช่วยอธิบายนะครับ
ครับ เรามาชมด้านหน้าของ City อาร์ เอส Turbo กันเลยครับ ด้านหน้าครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี คู่หน้าครับ กระจังหน้าเป็นแบบสีดำเงาของรุ่น อาร์ เอส มีโลโก้สัญลักษณ์ อาร์ เอส อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันครับ ในรุ่น อาร์ เอส ล้อแม็กในรุ่น อาร์ เอส จะเป็นแบบขอบ สิบหก ครับ เป็นลาย two-tone แบบนี้เลย ในรุ่น อาร์ เอส จะมี กระจกมองข้างเป็นสีดำ มีไฟเลี้ยว อยู่ที่กระจกแบบนี้ครับ เราสามารถเปิดปิดปลดล็อกจากประตูได้เลย โดยการเอานิ้วกดที่ปุ่มสีดำ เวลาปลดล็อกเรามีกุญแจอยู่ได้ใกล้ๆ เราก็เอามือสอดได้เลยครับ ส่วนในทางด้านหลังนะครับ ไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ในรุ่น อาร์ เอส จะมีสัญลักษณ์โลโก้ อาร์ เอส อยู่ตรงนี้ และก็มีสปอยเลอร์แบบ ducktail เป็นสีดำเงาครับ ส่วนในรุ่น อาร์ เอส ก็จะมีครีบฉลามแบบสีดำเงาเช่นกันครับ
ถัดมานะครับ เรามาดูinterior กันบ้างนะครับ ภายในนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังครับผสมกับหนังกลับเดินด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตและความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในเบาะครับจะติดตั้ง side airbag นะครับ แล้วก็สำหรับรถรุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งหรือรอบคันนั่นเองครับผมครับมาดูที่แผงประตูกันบ้างนะครับ เขาจะบุนุ่มมาให้นะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบสปอร์ต แล้วก็จะมีปุ่มพับกระจกไฟฟ้าและปรับกระจกไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกด้านหน้าครับ ฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้ แล้วก็ตัวในส่วนของแป้นเหยียบครับ รุ่น อาร์ เอส จะทำแบบสปอร์ตมาให้ นะครับ ต่อมาครับเรามาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ หุ้มด้วยหนังแบบสปอร์ตเดินด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เรามาเริ่มจาก multifunction ทางฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาจะเป็น cruise control ครับ สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ฝั่งซ้ายครับจะเป็นตัว control กับตัวหน้าจอนะครับสำหรับที่ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะมีปุ่มปรับเปลี่ยนเกียร์ครับ หรือว่า paddle shift นั่นเองครับ สามารถเพิ่มและลดเกียร์ได้ครับ โดยการกดเข้านะครับ มีทั้งหมด เจ็ด speed ครับผม สำหรับหน้าจอรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบสัมผัส แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay รวมถึงเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังได้ด้วยนะครับ สามารถปรับมุมมองได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับ แอร์ครับผมจะเป็นแบบออโต้นะครับ ดีไซน์สวยงามครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีระบบ Idling Stop มาให้ที่จะทำงานในขณะที่รถหยุดสนิทนะครับ สามารถปิดเปิดได้ครับ นอกเหนือจากนี้เราจะมี Econ Mode มาให้เหมือนกับ City รุ่นเดิมนะครับสำหรับประหยัดน้ำมันเวลาลูกค้าขับในเมืองครับสำหรับเกรด อาร์ เอส นะครับ จะมีพนักวางแขนพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับ แล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟสำรองเพิ่มให้อีก สอง จุดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ City Turbo ของเรา หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อพวกเราได้ที่เชียงใหม่ฮอนด้าเซ็นเฟสถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัล หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หรือช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมด้านบนที่เราขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่โชว์รูมนะครับ วันนี้ผมกับเชียร์ สวัสดีครับ